ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BMW นะครับ X เจ็ด ตัว เอ็ม ห้าสิบ ดี นะครับ รถตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปของ X เจ็ด นะครับ เข้ามารับบริการติดตั้งตัวระบบ PURE ANDROID นะครับ โดยใช้ร่วมกันกับหน้าจอเดิมนะฮะ แล้วก็มีการติดตั้งตัวจอมอนิเตอร์ด้านหลังอีก สอง จอนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยตอนออกมาใหม่ๆ ด้านหลังจะไม่มีจอ สอง จอนะครับ เดี๋ยวการติดตั้งการใช้งานอย่างไรเป็นแบบไหน เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ใน BMW X เจ็ด นะครับ เดิมเนี่ยตัวจอจะมาพร้อมกันกับระบบ Infotainment นะครับ ภาษาของ บี เอ็ม จะเรียกว่าเป็น เอ็น บี ที Evo ไอ ดี เซเว่น นะครับ หน้าหน้าตาจะเป็นเมนูลักษณะแบบนี้ สิ่งแรกที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ย เราติดตั้งตัวระบบ PURE ANDROID จะประกอบด้วย หนึ่ง ตัวระบบ Multimedia Video Interface นะครับ สอง เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวกล่อง Android เฉพาะเลยนะครับ ซึ่งตัวกล่อง Android ตัวนี้เนี่ยมี ซี พี ยู แรงถึง สิบ core เลยทีเดียวนะครับ สินค้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสินค้าจากทางค่าย คิว ดิส นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Made in Korea ทั้งหมดเลยนะครับ การใช้งานนะครับ ก็จะมีวิธีในการสลับตัวภาพนะครับ ให้เข้าที่หน้า Android ซึ่งหน้าเมนู Android จะเป็นหน้าเมนู Android แบบนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหน้า Home Screen นะครับ แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจะอยู่ในหมวดตัวนี้ การใช้งานเนี่ยเพียงแค่เราปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตจาก Personal Hotspot นะครับ เข้าไปที่ตัวจอ จากนั้นเนี่ยเราล็อกอินเหมือนตัวจอตัวนี้เป็นแท็บเล็ตย่อมๆตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ sign in Play Store เข้าไป พอเรา sign in ตัวตนเข้าไปปุ๊บเนี่ยข้อมูลของเราทั้งหมดจะแสดงผลขึ้นมาทันที ไม่ใช่ว่าตัวระบบตัวนี้เป็นระบบพื้นฐานที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android แล้วเราและเราจะใช้งานควบคู่กันกับตัวระบบ iPhone หรือว่า iOS ไม่ได้ไม่ใช่นะครับ รองรับได้ทุกระบบนะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยเราก็เพียงแค่อย่างที่เรียนไปตั้งตั้งแต่ต้นว่าเราต้องปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไป พอมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำงานได้ละนะครับ แอปพลิเคชันที่ผมลงให้กับท่านลูกค้านะครับ ก็จะมี YouTube มี Google Map ดูทีวีออนไลน์ มี JOOX มี Spotify มี Netflix นะครับ สามารถสามารถใช้งานได้จริงๆทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาลง detail รายละเอียดกันในแต่ละแอปพลิเคชันนะครับอ่ะผมเริ่มแรกจากการใช้งาน Netflix นะครับ การใช้งาน Netflix Spotify อ่าแล้วก็ Joox เนี่ย เราจะต้องแสดงตัวตนเข้าไปนะครับ เรา sign in account เข้าไปปุ๊บเนี่ย ระบบก็จะทำการ log in account เราเข้าไป แล้วข้อมูลตัวตนเราก็จะแสดงสถานะขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเล่น Netflix ได้เหมือนเวลาที่เราใช้งาน iPad ย่อมๆเลยหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของอ่า YouTube นะครับ ที่เห็นเป็นริ้ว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 นะครับ จะเป็น resolution ของตัวจอที่อยู่ในตัวรถ พวกนี้เนี่ยเหมือนเวลาที่เรากล้องโทรศัพท์ถ่ายเข้าไปที่ตัวจอ มันก็จะเป็นเส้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 นให้เราเห็น แต่ของจริงนะครับ เวลาที่เรามองจากภาพจริงๆ จะไม่มีวึบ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 แบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ในส่วนของการใช้งาน YouTube นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโฆษณานะครับ เรา skip โฆษณา อ่า เนี่ยครับ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆเนี่ยจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการใช้งานตัวที่เป็น YouTube นะครับ ถัดมาผมตั้ง Google Map ไว้ที่หน้า Home Screen ละ อ่ะเราเลือก Map ก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนของ Google Map นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นสถานะที่เราอยู่ณปัจจุบันคือ สอง ดิน Thailand นะครับ ค้นหามีทั้งคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ และคีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานแบบไหนอย่างไรนะครับ รวมถึงสั่งงานด้วยเสียงนะครับ The Emporium นะครับ กด direction นะครับ กด start นะครับ โอ้โห รถติดแดงแจ๋เลยนะฮะ
Head northeast. Then, turn left.
เนี่ยนะครับ ก็จะนำทางไปเนี่ย มีการ
There's a thirteen minute slowdown in fifty meters.
คำนวณให้ด้วยนะ ครับ ว่าถ้ารถติดติดมากๆเนี่ย
You are on the fastest route. You should reach your destination by seventeen forty-five.
เขาก็จะคำนวณเส้นทางใหม่ให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Google Map นะครับ เราสามารถที่จะเล่นเป็น พี ไอ พี ได้ด้วยนะครับ อ่า พี ไอ พี คือกดตัวนี้นะครับ ทีนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็แยกสกรีนละ ด้านหนึ่งเนี่ยเราต้องการให้เป็น Google Map อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราเล่น YouTube นะครับ เนี่ยฮะนำทางแล้วก็เล่นวิดีโอคลิปได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานแบบ พี ไอ พี นะครับ หรือว่า Picture in Picture ใช้งานแอปพลิเคชัน สอง แอป ในหน้าจอเดียวกันนะครับ ทีนี้ถัดไปนะครับ ดูทีวีออนไลน์ เลือกแอปพลิเคชัน อ่ะ อย่างตอนนี้ผมลง เอ ไอ เอส Play ให้ กับดูทีวีออนไลน์ที่เป็น ที วี Thailand นะครับ เราเลือก เอ ไอ เอส Play ปุ๊บ อันนี้เป็นโฆษณาเขานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง skip ไปก่อน แล้วเราก็มาเลือก Heading ตรงนี้ เลือก Live ที วี นะครับ อ่า ก็จะเป็นช่อง สาม เอช ดี ขึ้นมาละนะฮะ เนี่ยครับ เรื่องเด่นเย็นนี้ก็ว่ากันไป ทีนี้เนี่ยในระบบเดิมที่มีกล้อง รอบคันนะครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับ สมมุติเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพกล้องจะปรากฏขึ้นมาด้วยนะครับ ระบบเดิมของตัวรถเนี่ยทุกอย่างยังคงใช้งานได้ตามปกติหมดเลยนะครับ เราคืนเกียร์เป็น D เป็น N เป็น P นะครับ ภาพก็ตัดกลับมาที่สิ่งที่เราดูทีวีไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของดูทีวีออนไลน์นะครับ นอกนั้นเนี่ยก็พวก Spotify Joox ต่างๆเนี่ย Sign in Account ใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ในเรื่องของระบบของ Android ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของมอนิเตอร์ด้านหลังนะครับ เราเลือกใช้เป็นมอนิเตอร์ของ ดี คา นะครับ เป็นรุ่น เอช ดี นะครับ หนึ่งหนึ่งแปด เป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ มีสล็อตใส่แผ่น ดี วี ดี ได้ด้วยนะครับ แยกเล่นอิสระเลยนะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะฮะ เนี่ยครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ทุกอย่างเน้นความเป็นเดิมๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เล่นเหมือนตามจอด้านหน้านะครับ อันนี้เราเล่นจาก YouTube อยู่นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเข้ารูปของเขานะครับ ผมจะให้ดูนะครับว่าล็อกเข้ากับขาอลูมิเนียมตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีการไปเจาะตัวรถเลยนะฮะ เนี่ยครับ ภาพสวยนะครับ ครับ ระบบทั้งหมดของเจ้าตัว PURE ANDROID แล้วก็การติด Headrest Monitor หรือว่าจอด้านหลังนะครับ ทั้งซ้ายและขวาของ BMW X เจ็ด นะครับ เอ็ม ห้าสิบ ดี คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ two D I N Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel นะครับ สอง ดิน Thailand ได้เลยนะครับกราบขอบคุณครับ